จ้า สวัสดีจ้า แม่ตึ๋มแฟนเพจจ้า เห็นอ่างปลาแม่ตึ๋มบ่จ้าพุ่นน่ะ อ่างปลาบักใหญ่มีฮอดปลาคาร์ฟพุ่นน่ะปลาเห็นบ่ปลาสอดตัวบักหลายอ่างปลาใหญ่แม่ตึ๋มไปตัดโอ่งแดงแล้วก็มาเลี้ยงปลาสวยบ่จ้า ถ้าสวยคอมเมนต์ให้แม่ตึ๋มแหน่เด้อจ้า แม่ตึ๋มแฟนเพจจ้าพุ่นน่ะ เห็นปลาแม่ตึ๋มบ่ หว่านเหยื่อให้มันกินมันขึ้นมากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่อ่างใหญ่พาให้เบิ่งอ่างน้อยมีดอกบัวพร้อมเดะจ้าพุ่นน่ะ พร้อมสิเป็นตูมเห็นบ่ดอกบัวตูมมัน ตูมมันพวมบานก็บานก็มีอันตูมก็มีจ้ะ นี่แม่ตึ๋มพาให้เบิ่งอ่างน้อยๆจ้า อันนี้ข้างบ้านแม่ตึ๋ม สิพานอันอ่างน้อยมันกิน แม่ตึ๋มมีสามอ่างนี่อ่างที่สอง ตึ๋มก็สิเอาเหยื่อมาให้มันกินจ้า มันก็สิขึ้นมากินเหยื่อ พู้นกำลังขึ้นมาเห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง อ่างน้อย อันตาเลิศไปเติมเงินอยู่แม่จ้อย เดี๋ยวก็เติมได้ดอกท่าเลาอยู่ เลาไปเติมอยู่อยู่นี่ เอามาเบิ่งเด้อจ้าพุ่นน่ะเห็นบ่ตัวน้อยๆหลาย นี่อ่างที่สองที่นี่จ้า อ่างที่สองแม่ตึ๋มเห็นบ่ปลาน้อย พุ่นบอน บอนกับไปบูชามาแต่นำพระอาจารย์ล่ะจ้า แม่ตึ๋มก็เลยเอามาตั้งไว้นี่มันก็บ่ทันงามปานใด มันก็ความแตกขึ้นแหน่จ้า มีซุอย่างอยู่พุ่นน่ะฮ้อนแม่ตึ๋มพุ่นล่ะนั่น หลายอย่างอยู่มันก็ตั้งอยู่คู่กันกับอ่างปลา อันนี้มันเป็นโบกสร้างเอามาเลี้ยงปลาโดยเฉพาะจ้า นั่นเห็นปลาบ่ปลาสวยงามจ้า มีอ่างหนึ่งอีกอ่างน้อยๆมีสามอ่างพุ่นเดะจ้า อยู่หม้องนี้หม้องแม่ตึ๋มขายของ อยู่ทางในร่มอันนี้บ่ได้ตากแดด เห็นบ่เราเอาเหยื่อให้กินมันก็ขึ้นมาพุ่นน่ะยมยำยมยำขึ้นมา ขึ้นมากินเหยื่อ บัวก็มีน้อยน้อยมันอ่างน้อยน้อยหนึ่งจ้า อันนี้ก็ต้นดอกไม้แม่ตึ๋มปลูกไว้ให้มันสวยงามจ้า ปลูกไว้รอแข่งรั้วพอได้เบิ่ง เปิดเรือนมาก็ขายของพอได้เบิ่งปลาแหน่ เบิ่งดอกไม้แหน่นี่ล่ะจ้า แม่ตึ๋มก็มาขายของอยู่นี่ล่ะเปิดร้านมื้อนี้ ก็มาแต่เรือนงานยายแตก็เลยมา กินข้าวแล้วก็เลยมาถ่ายรูปปลาเห็นปลามันงามมันขึ้นมากินเหยื่อ มันแดดมันก็เลยงามแม่ตึ๋มก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักหน่อย โอ้ยผักก็ขายคือเก่าหั้นล่ะทางก็นี่ขายไข่ขายผัก ทางนี้ขายซุอย่างทางโซนพู้นจั่งแม่นผักจ้า นี่ก็คือหน้าบ้านแม่ตึ๋มขายประจำวันปิด แต่ว่าประจำวันของแม่ตึ๋มนี่ล่ะจ้า ขายไปเรื่อยๆขายผู้เดียวนี่แหล้วยามผู้มาซื้อของมันนี่คันได้ขายดีมันก็ขายช่วยแหน่ อันนี้ก็ตู้โค้ก มีนมมีหยังซุอย่างนี่ตู้เป๊ปซี่จ้ามีสองตู้ นี่ตู้ไอศกรีมจ้า ของในบ้านแม่ตึ๋มก็มีจั่งซั้นล่ะจ้า ซุมนั้นก็ของใช้จิปาถะ เล็กๆน้อยๆผ้าปิดปากแหน่ ปากกาแหน่ขนมมาม่าไปจั่งซั้นล่ะจ้า นั่นอยู่ในบ้านแม่ตึ๋มนี่ซุมนี้อยู่ในบ้านจ้า ซุมนี้ของในบ้านขายเข้าไปในบ้านนี่ ทางนั้นแม่ตึ๋มก็ขายหน้าบ้าน ของอยู่ในตู้นี่ตู้บ่เสียบไฟดอกนี่ เอากะทิใส่ในนี่ซังหนูกัด กะทิก็ได้จ้าอันนี้แม่ตึ๋มอยู่ในบ้านแม่ตึ๋มจ้า มีของใช้ของสอยนิดหน่อย ขายพอได้ใช้ไปซั้นล่ะจ้า ผู้เฒ่าเนาะขายพอได้ใช้ พอได้อยากได้กินล่ะจ้า ขาย พ่อแม่พี่น้องมากดไลก์กดติดตามให้แม่ตึ๋มแฟนเพจได้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากเด้อผู้ใดมากดไลก์กดติดตามให้แม่ตึ๋มก็ได้จ้า แม่ตึ๋มก็ขายอยู่นี่ล่ะกับตาเลิศสองคนตาเลิศเลาก็ไปทำงานอยู่อบต. ยามวันเลาก็มาขาย ยามวันเลาบ่ได้มาขายช่วยดอกเลาจัดช่วยยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเลาก็มาเก็บช่วย ไปจั่งซั้นล่ะจ้า คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณมากผู้ใดมากดไลก์กดติดตามแม่ตึ๋มแม่ตึ๋มขอบคุณมาก ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า